ขอได้นะ วันนี้ขอได้นะคะ จันทร์ถึงศุกร์งวดหน้ามีวันไหนคะพี่ที่ตรงกับวันพระที่แบบว่าก่อนหวยออกวันอะไรคะวันอะไรคะพี่วันอะไรคะ พี่จิด้าวันอะไรคะมี2วันค่ะ13กับ14นั่นแหละค่ะรอจุดวันนั้นไหมหรือว่าจุดเลยรอจุด13 14ไหมหรือจุดเลยหนูบอกเลยนะเลขทูบคือปังไม่ไหวเมื่อวานนี่หนูจุด38บ่มาหนูตามเลยค่ะ38มามื้อนี้วันศุกร์งวดที่แล้วนะคะ วันศุกร์งวดที่แล้วเนาะ973 913ลาวพัฒนาแตก3ตัวจ้ะ973 913ลาวพัฒนาแตก3ตัวและ2ตัวพี่ ประเด็นคือเฮ้ยอยากขอนะอยากขอรัฐบาล ไปจุดวันพระหรือจะขอเลย ไปจุดวันพระหรือขอเลยอะช่วยกันดันคอมเมนต์ขึ้นมา ถ้าเป็นวันพระมันอาจจะคิ้วอาจจะแบบว่าอาจจะคิ้วนะสวัสดีฟังเพจใหม่ด้วย195ท่านกดแชร์ไปพี่รัฐบาลงวดนี้หนูบอกเลยนะ วันที่13วันพุธวันอาสาวันที่14เข้าพรรษาเฮ้ย13 14เลข10บติด1สบอพี่งวดนี้เลขจะไม่ติด1หรอเดี๋ยวคำนวณให้ก่อนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคำนวณให้ก่อนเลยโอเคไหม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคำนวณให้ก่อนเลยเอาเลขคำนวณใจนี่บอกอยากจุดธูปอยากจุดธูปขอเลข อยากจุดธูปจุดวันเข้าพรรษากันเลยเนาะจะได้แม่นจะได้คิ้วเนาะจะได้แม่นจะได้คิ้วแล้วพี่เนาะรอไหมล่ะรอไหมอ่ะวันนี้เดี๋ยวคำนวณให้ เดี๋ยววันนี้ใช้สูตรการคำนวณนะคะเดี๋ยววันนี้ใช้สูตรการคำนวณของฮานอย ลองดูไหมคะ เราลองใช้สูตรการคำนวณของฮานอยดูไหมพี่ฮานอยสูตรเดินดีบอหนูถามหน่อยฮานอยที่หนูคำนวณให้สูตรเดินดีไหมคะฮานอยที่หนูคำนวณให้สูตรเดินดีไหมถ้าเดินดีหนูคำนวณให้ตอนนี้เลยค่ะ แฟนเจ๊ชมให้ปังมากใช่ไหมออมักปังไหมคะออมัก2รอบแม่ หนูกันนั่งคำนวณให้ดูได้505ได้050หนูนั่งคำนวณให้อยู่ออมักปังมากออมักวันนี้2รอบจ้ะออมักวันนี้2รอบจ้ะ05กับ63แม่เขาบอกในไลฟ์สดใช่ไหมคะไหนใครได้ที่ได้ติดตามออมักบ้างใครได้ติดตามออมักบ้างใครได้ติดตามออมักบ้างเขาให้ในไลฟ์สดค่ะ3639พี่น้อง36มานะคะแล้วก็05มาใครติดตามนางรีบไปติดตามเลยค่ะอ่ะสวัสดี170ท่านพร้อมไหมคะออมักปังมากปังไม่ไหวคำนวณเหมือนกันไหมสูตร05ได้เหมือนกันนะแต่ว่าชมไม่ลงค่ะแม่ ไม่มีความเชื่อในสูตรเลยไม่มีความมั่นใจในสูตรเลยอ่ะเดี๋ยวจะคำนวณให้โอเคนะรัฐบาลไทยเดี๋ยวแพลนกล้องหลังสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวคำนวณไปพร้อมๆกันเลยค่ะเดี๋ยวเราใช้สูตรนี้เนาะใช้สูตรนะพี่สูตรนี้นะ เราใช้สูตรนะพี่เห็น38บอเห็นบอหนูบอกนะมาคือมาจ้ะ อ่ะภาพชัดไหมเสียงชัดไหมตอนนี้ภาพชัดหรือเปล่าเสียงชัดหรือเปล่าดันคอมเมนต์ขึ้นมาเลยจ้ะใครรอดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่ารอขึ้นมาพี่หัวใจหน้าว้าวอย่าให้ขาดนะจ๊ะหัวใจหน้าว้าวอย่าให้ขาดนะพี่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตใช้สูตรของฮานอยลองเบิ้งเนาะเผื่อมันเข่าเผื่อมันมาเนาะทุกคนให้หนูลองไหมโอ้นะคะออมักปังมากปังไม่ไหวแบบฉุดไม่อยู่แล้วแม่นะทีนี้ก็ต้องออมักแล้วแหละนะคะสูตรนี้เดินค่ะ07มาปัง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 ปั ปัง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 สวัสดี300ท่านพี่หนูสูตรนี้เดินนะสูตรนี้เดินค่ะหลุดแค่1งวดเอาสิอ่ะเดี๋ยวจะคำนวณงวดประจำวันที่16มิถุนาไป1กรกฎาคมค่ะเดี๋ยวจะให้เห็นแบบภาพชัดเลยนะตอนนี้ถ้าชัดบอกชัดเข้ากลุ่มแล้วค่ะโอเคค่ะพี่ หนูจะคำนวณให้ดูแค่งวดนี้เอาสิมาบ่เนาะลองดูนะพี่สวัสดี300ท่านอ่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวเอาลงตรงนี้เนาะ80792พี่ดูนะ80792พี่เบิงเด้อดูเห็นไหมคะเห็นหมดไหมถ้าเห็นหมดบอกเห็นหมดจ้ะถ้าเห็นไม่หมดบอกเห็นไม่หมดจ้ะเห็นหมดไหมคะพี่เห็นหมดไหมคะถ้าเห็นหมดบอกเห็นหมดค่ะนะคะใครที่ได้เข้ากลุ่มหนูได้แล้วยินดีด้วยนะคะพี่นี่ค่ะมาแล้ว1งวดมาแล้ว1งวดอันนี้บนล่างนะ1206คือบนล่างนะพี่อาจจะเห็นไม่หมดค่ะ1206มาบนล่างนะคะ1206มาบนล่างนะพี่1206มาบนล่างงวดต่อไปค่ะ02มางวดต่อไป02มานะคะงวดต่อไป02มาค่ะ01206อยู่ใส่เนาะ01206 01206ได้02 19อันเนี้ยนะคะหลุดงวดเดียวแล้วมาเข้าต่อคือ17แล้วมาเข้าต่อคือ17งวดนี้ปังแม่17งวดนี้บนล่างงวดนี้02งวดนี้17เอาสิต่อไปงวดประจำวันที่16กรกฎาคมค่ะ789หนูนี่สิว่าจังใด มันมาแบบนี้สิว่าจังใด มันมาแบบนี้สิว่าจังใดมาไหมคะ <laughs> มาไหมพี่ เข้าหรือหลุดไม่รู้เลยเอาสิเข้าหรือหลุดงวดนี้ไม่รู้นะเอาสิ มันมาแค่นี้เข้าหรือหลุดงวดนี้ไม่รู้นะ เขาหรือหลุดงวดนี้หนูบ่หูน้ำเด้อแคปไว้เลยจ้ะ สูตรนี้มาไม่มาหนูไม่รู้บางคนชอบตามได้ใครไม่ชอบกดผ่านแค่นั้นเองไม่ต้องมีอะไรมากมายพี่ แค่นั้นเองค่ะไม่ต้องมีอะไรมากมายจ้ะนะคะใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่มีไหมมีใครชอบไหมหนูว่าบ่มีคนมักดอก พี่ว่ามาไหมฮะ พี่ว่ามาบอหนูบ่ฮู้ว่ามันจะมาบ่หนูย้านมัน ถ้ามาก็คือมาถ้าหลุดก็หลุดแล้วงวดต่อไปอาจจะมา หนูอธิบายให้ฟังแล้วนะ คันมามันสิเป็นแหละตัวใดใด มาได้หนูชอบเลขนี้ค่ะ ชอบมาก ชอบมากชอบมากถึงมากที่สุด ชอบมากถึงมากที่สุด ชอบมากถึงมากที่สุด มันสิกลับหัวกลับหางอยู่บ่พี่น้องข่อยก็บ่ฮู้คือกันเด้อผิดถูกห้ามด่าห้ามว่าห้ามดราม่าเด็ดขาด งวดนี้ หนูปล่อยไปแล้วงวดนี้ที่หนูปล่อยไปนะพี่ ที่หนูปล่อยไปนะอันนี้หลักๆเลยตัวหลักๆเลยค่ะที่หนูปล่อยไปตัวนี้ ตัวหลักๆคือตัวนี้ ตัวหลักๆคือตัวนี้ ขอให้มานะคะ93ใครยังไม่ไปตามหาลอตเตอรี่ไปตามหาเลย ใครยังไม่ไปตามหาลอตเตอรี่ไปตามหาเลยจ้ะ ไปตามหาเลยเงียบๆไว้นะ เงียบๆไว้นะได้แล้วเงียบๆไว้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คำนวณสุด3ตัวให้โอเคไหม